สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาเลาะถ่ายเฮือนคุ้มใกล้บ้านเนาะ เฮือนหลังหนึ่ง2-3 ล้าน ถ้ามีเงินก็ซื้อได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง2-3 ล้านดอลลาร์ New houses $2 to $3 million homes. คันมีเงินก็ปลูกได้พ่อแม่พี่น้อง 2-3 ล้าน พ่อแม่พี่น้อง $2 to $3 million home หลังหนึ่ง2 ล้าน หรือว่า2 ล้าน 5 3 ล้าน ตามแต่ทางในเขาสิเอาใส่หยัง ປຸກໃຫຍ່เท่าใดก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง แนมว่ามีดิน เบิ่งหลังนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังอยู่ทางนั้น ดินกว้าง สิมีอยู่ 2-3 ไร่เด้ Couple acres home. You can build as big as you want as long as you have money. เอาละเนาะคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โชคดี สวัสดีครับ ขอบคุณครับ